ชื่ออะไรนะ
บาสครับ
บาสน้ำหนักเท่าไหร่ร้อยสิบเคยซ้อมมวยมาหรือเปล่า
ต่อยกระสอบอย่างเดียวครับ
อยู่ค่ายไหนฮะ
เอ่อคำว่ายิมครับ
แฮมเมอร์ยิม ขวามือชื่ออะไรฮะ
น้องชื่อปีเตอร์เดนแมนครับผม
ปีเตอร์เดนแมนนะ
ระวังระวังพี่เขาเบี่ยง เบรก
หยุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่สะบัดครับ
ชก สองนาทีผ่านหยุดสองนาทีผ่านหยุด ไหวไหม ให้นับก่อนถึงแปด
ใจอ่ะ สวัสดีครับ